สวัสดีค่ะ วันนี้เจอช่างหงอีกแล้วนะคะ มาพร้อมคลิปขั้นตอนการสระผมและทำสปานาโนที่เตียงสระ เพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยนอนผ่อนคลายสบาย ลุกขึ้นมาพร้อมกับผมนุ่มรื่น มีน้ำหนัก จากผมที่แห้งเสียฟู ก็กลับมาดี มาชมกันเลยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ เวลาเราสระผมด้วยแชมพู แต่ละขั้นตอนนะคะ เราต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เกาให้ทั่วเลยค่ะ ยกศีรษะลูกค้าขึ้นนะคะ แล้วก็เกาลากยาวๆนะคะ เพื่อนผู้ชม สังเกตดูนะคะ ช่างจะยกขึ้นแล้วก็เกาลากยาวๆด้วยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเพลินๆและสบาย สลับกันสองข้างนะคะ จังหวะนี้นะคะ เกาไปด้วยนวดไปด้วยนะคะ ฝ่ามือเรานะคะ ต้องให้แนบกับศีรษะลูกค้าให้เต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ฝ่ามือเรานะคะ แนบกับหนังศีรษะลูกค้าให้เต็มเลย แล้วก็นวดขยำขึ้นมานะคะ อย่าให้ได้ขาดขั้นตอนนะคะ ต้องทำต่อเนื่องนะคะ ในขณะที่ล้างผมลูกค้า ก็ต้องให้ต่อเนื่องเลยนะคะ อย่าให้ขาดจังหวะ ล้างนะคะ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะใส่สปานะคะ เอาสปามาใส่ชโลมให้ทั่วนะคะ แล้วก็เน้นตรงปลายผม เน้นตรงเส้นผมนะคะ ให้ทั่วถึง แล้วเราก็เปิดเครื่องนาโนนะคะ ที่เป็นโมเลกุล เป็นละออง เป็นควันนี้นะคะ เราก็จะเปิด ให้โดนกับเส้นผมของคุณลูกค้านะคะ แล้วเครื่องนาโนเนี่ยเราก็จะเปิดในการเวลาแต่ละผมแต่ละลูกค้าแต่ละท่านจะไม่เท่ากันนะคะ เราจะดูว่าลูกค้าท่านนี้เนี่ยผมเขาเสียมากน้อยแค่ไหน แล้วก็สมควรแก่เวลากี่นาทีด้วยนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์ก็เหมือนกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ร้านเอ่อหงเนี่ยเราจะมีอยู่หลายตัวด้วยกันนะคะ เหมาะกับสภาพเส้นผมไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวความละเอียดเนี่ยเดี๋ยวหงจะมาบอกในคลิปตอนต่อๆไปอีกนะคะ ส่วนลูกค้าท่านนี้เนี่ยหงจะทิ้งเวลาไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เนื่องจากว่าผมเอ่อเสีย แล้วก็มีการแห้งกรอบนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลูกค้าอาจจะทำสีมาเองนะคะ ในส่วนที่เราทำสปานาโนให้กับคุณลูกค้านะคะ เพื่อนๆ หรือว่าท่านผู้ชม หรือช่างน้องใหม่ๆนะคะ คือเอาที่ตามสะดวกนะคะ แล้วแต่ละร้านไม่เหมือนกัน บางร้านก็อาจจะให้ลูกค้าเนี่ยไปนั่งตรงที่เก้าอี้นะคะ แล้วก็ไปทำตรงที่เก้าอี้นะคะ เปิดนาโนณตรงนั้นนะคะ อ่า แต่ว่าที่ร้านหงนี่นะคะ เราต้องการให้ลูกค้าเนี่ยได้นอนพักผ่อนผ่อนคลายตรงที่เตียง โดยที่ไม่ต้องเป็นการลุกขึ้นบ่อยๆนะคะ ไปมาตรงที่เตียงระหว่างนั้นนะคะ ก็เลยเราก็เลยใช้ตรงที่เตียงที่เดียวเลยค่ะ แต่บางท่านนะคะที่มีเวลาเยอะนะคะ เราก็จะถามลูกค้าว่าสะดวกที่จะกลับไปนั่งตรงเก้าอี้ไหมนะคะ ถ้าสะดวกไปตรงที่เก้าอี้นะคะ เราก็จะไปทำที่เก้าอี้ตรงนั้นนะคะ แต่ในความคิดเอ่อของช่างนะคะ ของหงเองนะคะ ก็คือว่าถ้าตรงเตียงเนี่ย ตัวควันของโมเลกุลเนี่ยนะคะ มันจะโดนตรงกับตรงเส้นผมของลูกค้าเต็มๆเลยค่ะ มันจะไม่ฟุ้งกระจายนะคะ ถ้าเราไปตรงที่เก้าอี้เนี่ย มันจะดูฟุ้งกระจายนะคะนะคะ ถ้าเราทำตรงนี้เนี่ยก็คือได้เส้นผมได้รับเต็มๆเลยค่ะ ก็คือได้บำรุงเต็มที่นะคะ ก็ได้รับเอ่อโมเลกุลจากเครื่องนาโนเต็มๆเลย โดยที่ไม่ฟุ้งกระจายนะคะ ก็แล้วแต่แต่ละร้านนะคะว่าจะใช้เทคนิคแบบไหนนะคะ สะดวกแบบไหนได้หมดเลยค่ะ